สวัสดีครับ
มาจองที่กันเลยนะคะด้านหน้ากันเลยแฟนคลับทั้งหลายนะคะ
น่ารักมากจริงๆแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้แฟนคลับที่น่ารักของตุ้ยซึ่งเราเจอกันหลายรายการมากแล้วนะอยากให้ทุกคนช่วยปรบมือให้กับพี่ๆสื่อมวลชนที่มาร่วมงานเราวันนี้ด้วย
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับมารอบสื่อมวลชนกับภาพยนตร์เรื่องกอดนั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะหลายคนบอกว่าเอาละวันนี้จำเลยรักอวสานไม่ดูก็ได้วะเฮ้ย
<laughs> ยอมทิ้งทุกอย่าง
เจอวะเจอวะเจอวะใครเป็นแฟนจำเลยรักเนี่ยบอกวันนี้เนี่ยนะโอ้โหยกมือใหญ่ โอเคฉันจะไม่บอกเจ้านายก็ได้วันนี้ก็แหมเสียสละมาเลยนะจำเลยรักเดี๋ยวอัดวิดีโอไว้
ใช่
แต่มาให้กำลังใจตุ้ย
กำลังจุ้ยไตกำลังใจตุ้ยและกำลังใจเป็นน้องกระแตด้วยนั่นเองนะ
ถูกต้องค่ะวันนี้พลาดไม่ได้กันเลยทีเดียวเมื่อสักครู่รู้กันไปแล้วว่าเวลาถ้าสมมติคนเรามีแขนสามแขนเนี่ยกอดกันอย่างไรก็บางคนก็ให้เหตุผลที่ดูน่ารักดีนะคะบางคนก็ดูหวาดเสียวดี
อ่ะก็ใช่เฮ้ยผมถามคุณหน่อยคุณแม่
นะคะ ว่า
แล้วถ้าเกิดแฟนคุณมีสามแขนบ้างอ่ะคุณจะรักเขาไหมเนี่ย
โอ้โห
คุณจะชอบไหม
เนี่ยพวกนี้ว่างๆเดี๋ยวคนนี้หลังจากตุ้ยแล้วขอยืมไปเป็นแฟนคลับตัวเองหน่อยได้ไหมเนี่ย เชียร์ดีแล้วเกินเลยชอบสิสองแขนดิฉันว่ามันน้อยไปดิฉันชอบแนวปลาหมึกป่ายแปะอะไรอย่างเงี้ยนะ สองแขนก่อนแล้วอีกแขนหนึ่งก็จับเลยเอาจะหัวจะลากจะเอาเลย
พอแต่วันนี้เด็กมาเยอะนะครับก็จะบอกว่า
ไหนเด็กขอโทษเลยที่ยืนอยู่เนี่ยเกษียณทั้งนั้น สื่อมวลชนก็ไม่เด็กเลยนะสักคนหนึ่งเนี่ย
อุตส่าห์ชงให้นะอุตส่าห์ชงให้
เด็กอะไรเนี่ยดูคุณพี่คนนี้ทำไฮไลท์ออกมัดผมเป็นเด็กแนวอยู่นี้ด้วยเนี่ย จุกนี้ด้วยเนี่ย
นะครับพี่ก็ต้องกินยาแก้ปวดครับเพราะจุกขนาดนั้นนะครับโอ้โห
คะ วันนี้เนี่ยนะคะนอกเหนือจากว่าเรามาเปิดภาพยนตร์เรื่องกอดแล้วเนี่ย
ใช่แล้วครับ
ในวันแถลงข่าวทุกท่านทราบไหมว่า มีเราเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้เขียนว่าถ้าสมมติว่ามีแขนซ้ายสองข้าง เขาจะทำอย่างไร
อันนี้คือเมื่อตอนต้นปีนะครับ
ค่ะ
ตอนที่มีรอบสื่อมวลชนจะแถลงว่าเฮ้ยจะมีภาพยนตร์เรื่องกอด
ถูกต้องปรากฏว่าทีมงานได้ไปเจอเหตุผลของคนหนึ่งน่ารักมาก
เขาว่าไงครับ
ขออนุญาตอ่านให้ฟังเขาบอกว่าถ้าเขามีแขนสองแขนนะคือแขนซ้ายสองแขนเขาจะ สละแขนซ้ายให้คนที่ไม่มีแขนซ้ายเราจะได้ไม่เกินและเขาจะได้ไม่ขาดเราจะได้สมบูรณ์ทั้งสองคน
โอ้โห โอ้โหซึ้งกว่านี้ได้อีกนะและยิ่งช่วงเดือนนี้ด้วยเดือนแห่งความรักด้วยนะฮะ
โอ้โห เจอ